มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาแนะนำเคล็ดลับการเลือกซื้อไม้ลุ้นให้ออกมาสมหวังดังใจเรานะคะ ต้นนี้คือรัตนจันทร์นะคะ รัตนจันทร์ตอนเราซื้อมานี่ก็ซื้อมาในนามสายลุ้นนะคะ แต่ตอนนี้น้องก็คือเป็นรัตนจันทร์ที่สวยงามให้เราแล้วนะคะ รัตนจันทร์ก็จะประมาณนี้นะคะ ใบนี้คือติดหาบมาเลยนะคะ เคล็ดลับการเลือกซื้อนะคะ เราจะต้องซื้อไม้ที่ต้นไม่ใหญ่เกินไปค่ะ ต้นประมาณนี้นะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางสีนะคะ ประมาณนี้ ต้นนี้คือซับพูนผลนะคะ เราซื้อมาซับพูนผลลุ้นค่ะ ต้นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ มันจะได้ ลุ้นขึ้นนะคะ ส่วนต้นนี้คือ ลูกไม้นะคะ เป็นลูกอมรรัตนโกสินทร์นะคะ น้องก็มีความสะกิดด่างมานะคะ มีความสะกิดด่าง อันนี้เป็นหลอดใหม่ก็สะกิดด่างมานะคะ ซื้อไซส์ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก มันจะได้ลุ้นขึ้นนะคะ ส่วนต้นนี้คือศิลาหุ้มทองแผงนะคะ ลุ้นขึ้นสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็น มีหน้าทองแล้วก็มีเขียวฮาร์ปครึ่งมาเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับและเทคนิคก็คือ เลือกไม้ที่ยังไม่โตมากนะคะ กระถางสีก็ประมาณนี้ค่ะ เลือกเอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงเอง เลี้ยงในตู้ก็ได้ค่ะ ตู้ก็ ทำง่ายๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ ตู้ง่ายๆของเรา นี่ค่ะ ตู้ทำง่ายๆก็คือ ใช้ลังโฟมนะคะ ผูกแผ่นพลาสติกข้างๆค่ะ แล้วก็ ปิดฝาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้ง่ายๆที่งบน้อยนะคะ คุณงบน้อยก็ทำได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ต้นนี้คือลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ลุ้นด่าง ตอนนี้น้องก็ด่างก็ป้ายมาสวยงามมากๆเลยนะคะ ซื้อน้องมาตอนเล็กๆค่ะ น้องจะได้ ลุ้นขึ้นหน่อยนะคะ ต้นนี้สาวนครชัยศรีลุ้นค่ะต้นนี้ก็เป็นสาวนครชัยศรีแล้วนะคะ หลอดไหมก็ กำลัง มาค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ